บนท้องฟ้าที่มืดมิดเหนือเส้นขอบฟ้าเสียงคำรามเบาของเครื่องยนต์อันทรงพลังดังแว่วมาไกล ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นแต่มันอยู่ตรงนั้นเครื่องบินที่แม้แต่เรดาร์ยังไม่สามารถจับได้ มันคือ B-2 Spirit หรือที่รู้จักกันในนาม Stealth Bomber สัญลักษณ์แห่งอำนาจสูงสุดทางอากาศของสหรัฐอเมริกา ในคลิปนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่โลกเทคโนโลยีทหารขั้นสูงกับเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนที่แพงที่สุด ทรงพลังที่สุดและลึกลับที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ B-2 Bomber ไม่ใช่เพียงเครื่องบิน แต่มันคือยุทธศาสตร์และสัญลักษณ์ของความเหนือชั้นทางเทคโนโลยี เป็นอาวุธที่สามารถเปลี่ยนเกมการรบได้ในพริบตาด้วยราคาต่อเครื่องที่สูงกว่า 2,000 ล้านดอลลาร์ B-2 คือผลงานศิลปะที่บินได้ผลงานที่แม้แต่ศัตรูก็ยังต้องเกรงกลัวย้อนกลับไปในยุคสงครามเย็น สหรัฐอเมริกาต้องการเครื่องบินที่สามารถทะลุแนวป้องกันของสหภาพโซเวียตโดยไม่ถูกตรวจจับโดยเรดาร์ จึงเกิดแนวคิดเครื่องบินล่องหนขึ้น และ B-2 คือสุดยอดของแนวคิดนั้น มันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อบินเร็วที่สุด แต่ถูกออกแบบมาเพื่อหายตัวได้รูปทรงปีกนกแบนราบของ B-2 ไม่ใช่เพื่อความสวยงาม แต่เป็นผลจากการคำนวณพลศาสตร์ขั้นสูง เพื่อลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ให้ต่ำที่สุด โครงสร้างแฟลงวิ่งนี้แทบไม่มีพื้นผิวให้เรดาร์จับได้วัสดุที่ใช้สร้างก็ไม่ธรรมดาเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ผสมเรซินพิเศษ เคลือบด้วยสารดูดกลืนคลื่นเรดาร์ภายในลำตัวออกแบบให้ทุกส่วนอยู่ในระนาบเดียวกันเพื่อลดการสะท้อนพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้า เครื่องยนต์ฝังอยู่ในลำตัวไม่มีท่อไอพ่นยื่นออกมาเสียงและความร้อนจากไอพ่นจึงน้อยมากทำให้ยากต่อการตรวจจับด้วยระบบอินฟราเรด B-2 สามารถบรรทุกอาวุธได้ถึง 18 ตันทั้งอาวุธธรรมดาและนิวเคลียร์ สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำหรือทำลายล้างในวงกว้าง ระยะปฏิบัติการกว่า 11,000 กิโลเมตร และสามารถเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศได้ทำให้มันสามารถโจมตีเป้าหมายทั่วโลกจากสหรัฐอเมริกาได้ โดยไม่ต้องหยุดพัก ภายในห้องนักบินเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยจอภาพดิจิทัลระบบควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์และระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ป้องกันการแทรกแซงได้ แม้ภารกิจจะอันตรายแต่นักบิน2คนของ B-2 ก็สามารถควบคุมระบบซับซ้อนกว่า100ระบบได้ด้วยปลายนิ้ว ทุกการบินถูกวางแผนอย่างละเอียดและทุกการโจมตีแม่นยำในระดับเซนติเมตรในสงครามโคโซโว อัฟกานิสถานอิรัก และซีเรีย B-2 ถูกใช้ในภารกิจสำคัญหลายครั้งมันบินจากฐานทัพในมิสซูรีเพื่อโจมตีเป้าหมายในตะวันออกกลางและกลับมา โดยไม่มีใครรู้ว่ามันมาจนกว่าเป้าหมายจะถูกทำลายแม้จะมีการพัฒนาเครื่องบินทิ้งระเบิดรุ่นใหม่อย่าง B-21 Raider แต่ B-2 ยังคงเป็นราชันแห่งท้องฟ้าในปัจจุบันมีเพียง 20 ลำที่ประจำการและทุกลำได้รับการดูแลอย่างเข้มงวด ทุกครั้งที่ B-2 ขึ้นบินต้องใช้เจ้าหน้าที่กว่า 50 คนตรวจสอบรายละเอียดทุกระบบตั้งแต่ไฟฟ้า เครื่องยนต์ไปจนถึงวัสดุเคลือบล่องหนค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาสูงถึงกว่า 130 ล้านดอลลาร์ต่อปี การเคลื่อนไหวของมันเพียงครั้งเดียวสามารถส่งสัญญาณถึงการเปลี่ยนแปลงยุทธศาสตร์ระดับโลก ประเทศใดที่รู้ว่า B-2 กำลังเข้าใกล้นั่นหมายความว่าไม่มีที่ใดปลอดภัยอีกต่อไป ไม่ว่าจะเป็นหลุมหลบภัย ศูนย์บัญชาการหรือโรงงานผลิตอาวุธปี 2025 แม้โลกจะเปลี่ยนไปด้วยเทคโนโลยีแอร์โดรนและระบบป้องกันอัตโนมัติ แต่ B-2 ก็ยังคงเป็นจอมล่องหนที่ไม่มีใครแทนที่ได้แม้เทคโนโลยีบางส่วนจะมีอายุกว่า 40 ปี แต่ด้วยการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มันยังคงล้ำสมัยและทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่ B-2 ไม่จำเป็นต้องเร็วหรือพลิ้วไหว เพราะหน้าที่ของมันคือบินเข้าไปทิ้งระเบิดแล้วบินกลับ โดยไม่มีใครตรวจพบในโลกที่เต็มไปด้วยรัสเซีย จีนเกาหลีเหนือและกลุ่มก่อการร้ายการมี B-2 ทำให้สหรัฐคงความได้เปรียบเหนือคู่แข่งเงาดำของมันบนท้องฟ้าคือสัญลักษณ์แห่งอำนาจ แม้ในภารกิจจริงจะมีเครื่องบินรบเตือนภัย และดาวเทียมสนับสนุนแต่ B-2 จะเป็นด่านหน้าที่โจมตีก่อนเพื่อเปิดทางให้กำลังอื่น ตามมาด้วยความเงียบงันที่แฝงด้วยความหายนะ ปัจจุบันสหรัฐยังปรับปรุง B-2 ให้รองรับระเบิดรุ่นใหม่ เช่น JDAM MOAB และแม้แต่ Hypersonic Weapon ในอนาคตความลับของมันยังคงเป็นข้อมูลลับสุดยอดของรัฐบาลสหรัฐสิ่งที่โลกเห็นอาจเป็นเพียง 30% ของศักยภาพจริง และนั่นทำให้ B-2 คือวิญญาณแห่งท้องฟ้าเงาที่เงียบงันแต่ทรงพลังอาวุธแห่งอนาคตของสงครามอย่างแท้จริงแม้ว่า B-2 เพื่อจะถูกมองว่าเป็นเพียงเครื่องบินทิ้งระเบิด แต่มันกลับมีบทบาทมากกว่าที่ตาเห็น เพราะนอกจากความสามารถด้านการล่องหนแล้ว มันยังถูกออกแบบให้เป็นแพลตฟอร์มที่สามารถปรับเปลี่ยนยุทโธปกรณ์และระบบอิเล็กทรอนิกส์ให้ทันสมัยได้ตลอดเวลา วิศวกรของ NorthropGrumman ผู้สร้าง B-2 ได้ออกแบบระบบสถาปัตยกรรมอิเล็กทรอนิกส์แบบเปิดทำให้สามารถอัปเกรดซอฟต์แวร์ ระบบนำทางและระบบควบคุมอาวุธได้ โดยไม่ต้องสร้างลำใหม่สิ่งนี้ทำให้ B-2 ยังคงมีบทบาทสำคัญแม้เวลาจะผ่านมากว่าหลายทศวรรษ อีกทั้งยังรองรับการติดตั้งอาวุธรุ่นใหม่ๆ เช่น ระเบิดนำวิถีเลเซอร์ W-27 หรือระเบิดปรับพิกัดด้วยดาวเทียม JDAM ที่สามารถโจมตีเป้าหมายได้แม้ในสภาพอากาศเลวร้ายข้อมูลจากภารกิจจริงระบุว่า B-2 สามารถบินเข้าใกล้พื้นที่เป้าหมายในระดับความสูงที่เหมาะสมแล้วปล่อยระเบิดลงได้อย่างแม่นยำถึงขั้นสามารถทำลายอาคารเฉพาะจุดโดยไม่กระทบโครงสร้างรอบข้าง ซึ่งความแม่นยำนี้มาจากการผสมผสานระหว่างระบบ GPS และเรดาร์แม้ระบบขั้นสูงที่สามารถสร้างภาพภูมิประเทศแบบ3มิติขณะบินในเชิงยุทธศาสตร์ B-2 ไม่เพียงแต่เป็นอาวุธโจมตี แต่ยังเป็นเครื่องมือทางการทูตอย่างหนึ่งการที่สหรัฐอเมริกาส่ง B-2 ไปปรากฏตัวในพื้นที่ความขัดแย้งเช่นคาบสมุทรเกาหลีหรือทะเลจีนใต้มักถูกมองว่าเป็นการส่งสัญญาณเตือนถึงคู่แข่งว่า สหรัฐสามารถโจมตีได้ทุกที่ทุกเวลาโดยไม่ต้องเข้าใกล้เขตป้องกันทางอากาศของฝ่ายตรงข้ามเลย เพียงการปรากฏตัวในข่าวก็สามารถสร้างแรงกดดันมหาศาลให้ฝ่ายตรงข้ามต้องพิจารณากลยุทธ์ใหม่ทั้งหมด และในหลายกรณีการเคลื่อนย้าย B-2 ไปประจำการชั่วคราวในฐานทัพสหรัฐที่อยู่ต่างประเทศเช่น ในเกาะกวมหรือฐานทัพอากาศในยุโรปก็เพียงพอที่จะทำให้สถานการณ์ตึงเครียดลดลง โดยไม่ต้องยิงกระสุนแม้แต่นัดเดียวเทคโนโลยีล่องหนของ B-2 เป็นสิ่งที่ยังไม่มีชาติใดสามารถลอกเลียนได้สมบูรณ์แม้รัสเซียและจีนจะพยายามพัฒนาเครื่องบินล่องหนของตน เช่นแพ็กดีหรือเรือรบ 20 แต่ความก้าวหน้าของสหรัฐในด้านการลดการสะท้อนเรดาร์และการจัดการความร้อนนั้นยังคงนำหน้าอยู่หลายปี วัสดุเคลือบพิเศษของ B-2 มีคุณสมบัติซับซ้อนถึงขั้นที่ต้องทำการซ่อมบำรุงในห้องที่ควบคุมอุณหภูมิและความชื้นอย่างเข้มงวด และเพียงแค่เศษผงหรือรอยขีดข่วนเล็กๆบนผิวเคลือบก็อาจทำให้ค่าการสะท้อนเรดาร์เพิ่มขึ้น ซึ่งจะกระทบต่อความสามารถในการล่องหนโดยตรงนี้คือเหตุผลที่การดูแล B-2 ต้องใช้เวลาหลายวันหลังจากแต่ละภารกิจเพื่อให้แน่ใจว่ามันพร้อมสำหรับการบินครั้งต่อไป B-2 ยังมีความสามารถที่ไม่ค่อยถูกเปิดเผยคือการปฏิบัติการในสภาพแวดล้อมที่มีการป้องกันด้วยระบบเรดาร์หลายชั้น เช่นระบบ 8-400 หรือ AQ-9 ของจีน โดยการบินในเส้นทางและระดับความสูงที่ถูกคำนวณอย่างแม่นยำร่วมกับการใช้มาตรการตอบโต้ทางอิเล็กทรอนิกส์ วงเล็บเปิด Electronic Countermeasures วงเล็บปิดที่สามารถรบกวนการทำงานของเรดาร์ศัตรูได้ในช่วงเวลาสั้นๆเพื่อเปิดช่องทางให้ตัวเครื่องผ่านไปโดยไม่ถูกตรวจจับ ความสามารถนี้ไม่เพียงทำให้ B-2 เป็นภัยคุกคามต่อโครงสร้างพื้นฐานทางทหาร แต่ยังรวมถึงศูนย์บัญชาการและคลังอาวุธนิวเคลียร์ของฝ่ายตรงข้ามในประวัติศาสตร์การใช้งาน B-2 ได้พิสูจน์ตัวเองในหลายสมรภูมิเช่นในสงครามอิรักปี 2003 ที่มีการใช้ B-2 บินตรงจากฐานทัพในสหรัฐไปโจมตีเป้าหมายในแบกแดดแล้วบินกลับทันที โดยใช้เวลาบินรวมกว่า 30 ชั่วโมง ซึ่งเป็นการปฏิบัติภารกิจต่อเนื่องที่ยาวนานที่สุดครั้งหนึ่งของเครื่องบินทิ้งระเบิดลำเดียว และภารกิจเหล่านี้ต้องอาศัยนักบินที่ผ่านการฝึกอย่างเข้มงวดทั้งด้านร่างกายและจิตใจ เพราะการบินในสภาพกดดันสูงเป็นเวลาหลายสิบชั่วโมงโดยไม่หยุดพักนั้นไม่ใช่เรื่องที่ใครก็ทำได้การคงอยู่ของ B-2 ยังมีผลกระทบต่อการพัฒนาอาวุธของชาติอื่น เพราะหลายประเทศต้องลงทุนมหาศาลเพื่อสร้างระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มีโอกาสน้อยมากในการตรวจจับมัน สิ่งนี้ทำให้เกิดการแข่งขันทางเทคโนโลยีที่ไม่มีวันสิ้นสุด และผลลัพธ์ก็คือการเร่งพัฒนาระบบตรวจจับเรดาร์หลายย่านความถี่ การใช้เรดาร์แบบ Wireless และการติดตั้งระบบอินฟราเรดระยะไกลเพื่อเพิ่มโอกาสในการพบเครื่องบินล่องหน แม้จะไม่มีการยืนยันว่าเทคโนโลยีเหล่านี้สามารถตรวจจับ B-2 ได้อย่างแท้จริง แต่ก็แสดงให้เห็นถึงอิทธิพลที่มันมีต่อการวางยุทธศาสตร์ระดับโลก ปัจจุบันแม้โครงการ B-21 Lady จะถูกวางตัวให้มาแทนที่ B-2 ในอนาคต แต่กระบวนการส่งต่อบทบาทนี้จะกินเวลานานหลายปีเนื่องจาก B-2 ยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่มีความน่าเชื่อถือสูง และพร้อมใช้งานในสถานการณ์วิกฤต ข้อได้เปรียบอีกประการคือการที่โครงสร้างแฝงวิงของ B-2 ทำให้มันมีค่าการลากอากาศต่ำกว่าลำอื่นๆ ส่งผลให้ประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้นในระยะบินไกล และยังสามารถปรับใช้เพื่อภารกิจพิเศษเช่น การลำเลียงยุทโธปกรณ์ลับหรือแม้กระทั่งการติดตั้งเซ็นเซอร์ตรวจจับสัญญาณพิเศษในภารกิจสอดแนมเชิงลึกสิ่งที่หลายคนอาจไม่รู้คือ B-2 มีระบบสื่อสารที่สามารถเชื่อมต่อกับเครือข่ายการรบแบบ Global Track Network ของสหรัฐทำให้มันสามารถรับข้อมูลเป้าหมายแบบเรียลไทม์จากดาวเทียม เครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้าหรือแม้กระทั่งหน่วยรบภาคพื้นดินการเชื่อมต่อข้อมูลแบบนี้ทำให้การโจมตีมีความยืดหยุ่นสูง สามารถปรับเปลี่ยนเป้าหมายได้ระหว่างบิน ซึ่งเป็นความได้เปรียบอย่างมากในสนามรบยุคใหม่ที่สถานการณ์เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วท้ายที่สุด B-2 Spirit ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องบินที่บินเหนือท้องฟ้าอย่างเงียบงัน แต่เป็นสัญลักษณ์ของยุทธศาสตร์ที่ผสมผสานเทคโนโลยีขั้นสูง การฝึกฝนบุคลากรระดับมืออาชีพ และการวางแผนการรบที่ละเอียดรอบคอบมันคือการแสดงพลังอำนาจของประเทศในรูปแบบที่มองไม่เห็นแต่สัมผัสได้ และตราบใดที่เงาดำของมันยังสามารถลอยอยู่เหนือเส้นขอบฟ้าโดยไม่มีใครตรวจจับได้มันก็จะยังคงเป็นหนึ่งในอาวุธที่น่าเกรงขามที่สุดของโลกความลับอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ B-2 Spirit แตกต่างจากเครื่องบินทิ้งระเบิดรุ่นอื่นคือความสามารถในการบินในสภาพอากาศที่ท้าทายอย่างที่สุด ไม่ว่าจะเป็นพายุฝนฟ้าคะนองพายุหิมะหรือแม้แต่พื้นที่ที่มีสภาพอากาศรุนแรงอย่างขั้วโลกเหนือ ระบบนำทางของมันใช้การผสมผสานระหว่าง GPS Neural Navigation และแทนฟ้าพิงเรดาร์ทำให้สามารถรักษาระดับความสูงและเส้นทางการบินได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพที่เรดาร์ภาคพื้นไม่สามารถให้ข้อมูลได้ ระบบควบคุมการบิน fly-by-wire แบบดิจิทัลช่วยให้นักบินควบคุมเครื่องได้อย่างนุ่มนวลแม้จะอยู่ในสภาวะลมแรงหรืออากาศปั่นป่วน อีกทั้งระบบอัตโนมัติภายในยังสามารถทำการปรับสมดุลน้ำหนักและแรงยกได้แบบเรียลไทม์เพื่อลดความเครียดต่อโครงสร้างลำตัวและเพิ่มความปลอดภัยในการปฏิบัติภารกิจระยะยาวในด้านการป้องกันตัว B-2 แม้จะถูกออกแบบมาเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะกับศัตรู แต่ก็มีระบบเตือนภัยขั้นสูงที่สามารถตรวจจับการล็อกเป้าจากเรดาร์หรือขีปนาวุธที่พุ่งเข้ามา ระบบนี้สามารถสั่งให้เครื่องบินทำการหลบหลีกอัตโนมัติหรือปล่อยมาตรการต่อต้านเช่น flare และแถบเพื่อล้วงระบบนำวิถีของขีปนาวุธอีกทั้งยังมีระบบสื่อสารปลอดภัยที่สามารถทำงานได้แม้ในกรณีที่สภาพแวดล้อมถูกก่อกวนด้วยสัญญาณรบกวน วงเล็บเปิดยาหนึ่งวงเล็บปิดระดับสูงทำให้ B-2 ยังคงสามารถรับคำสั่งและส่งข้อมูลกลับไปยังศูนย์บัญชาการได้อย่างต่อเนื่องแม้ว่าราคาการบำรุงรักษาจะสูงลิ่วและต้องใช้บุคลากรจำนวนมาก แต่สหรัฐอเมริกามองว่าการมี B-2 อยู่ในประจำการคือการลงทุนเพื่อความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ในระยะยาว การคงอยู่ของมันทำให้คู่แข่งต้องทุ่มงบประมาณมหาศาลเพื่อพัฒนาระบบป้องกันเพื่อตอบโต้ซึ่งเป็นการดึงทรัพยากรและเวลาไปจากโครงการอื่นแล